មួយណត់មិន ใจโตทมันจะขาโตมือเอียงดำพี่น้องอเอียงหันจุกนะเ้าคิดว่ามือเอียงโมงโมงแขงสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องยีดีต้อนรับเอฟซีทุกคนเข้าสู่ทองเพลงบ้านนาขึ้นเก่าพี่น้องสบายดีกับบรรยากาศงานเมงแรงพี่น้องเลยวันนี้มาเขามาจอบเบิังงัวอยู่หน้านี่เพราะว่าตะแลงมวยไผ่มาดิเขาเลยมานะ เด็กศิพาพี่น้องลงไปหาเราเบิกเงิน่อไม้พี่น้องหลังจากนำบกลงแล้วมันชิมีบ่เนาะงรอย่างข้าเจ้ามาหาก่อนถ้าข้าเจ้ามาหาก่อนหาเอาบุเบิดเอาก็ชิหาเมื่อไว้กินมืออื่นสละ <c oughs> มื่นเท่าพี่น้องเลยนำบกลงเลยเข่ากระห้ามนะพี่น้องเลยเพราะว่ามีผุนมีพุยเลยไหลามานำๆำกอไผ่เขาเนี่ยเขี้ยวขักขนาด น่าจะมีเลยแหละเพราะว่านำมันถ่วมเลยแต่ว่ามีม,มันก็นยังบ่ขึ้นเฮี่ยวดอกสองตดวันนี่เนาะงุ่งกับหล เขาเห็นโอ้มันกำลังผลตัวนี้ตัวสั่งนี่แหละพอดีกินแสบ อาจจะได้ไวอยู่อ้ยฉับไก่ไก่ยอดมันบนเดียว สีโตดบอลเดียวก็ก็ก็จัดไปมันพ่นขึ้นมามนแตกขี้ดินขึ้นมาพี่น้องโอ้ยงามในช่วงฤดูเดือนนี่นะฮะงามพลนนี่งามเห็ดไายเห็ดหน้านี่หาสบายกลัว่าสบายกลักวางาำแรงเลย អូនណាតោតມັນអឺអញ្ចឹងអូនទៅໃສ Tốt. Cứ chìm chìm cái luôn này chứ หนุกลายช่วงไหนต้มเห็ดแจ่วกะปิ нийг хангай түрок

chắp nguồn khá cơm nguồn tội nhanh nhảy lực cột ui khẩn thương vội chắp Mm hmm. ยิ้มพังท่านนี้ผลขึ้นมาอ่านี่มันยังมีอีกกอกช้องอีกพี่น้อง งามตัวยิ้มหองอดเลยครับ จริงๆก็อูพี่น้องได้ยินนูกเอียงป้อนลกูกป้อนเยอะป้อนเยอะลูกมันคือตัวน,นี้น้องอีกเลยตนน้นแะละพี่น้องต้นธมนะเดี๋ยวชีย่างไปก่อนก่อนเธอได้มาเลี้ยง ขึ้นมาฮอดเลยพี่น้องแมนอลีห้องสองเถือถ่อเถือ่อทมิทเขาคิดว่าโบแมนเขาคิดว่ามันบินหนุกบินได้นะลูกหนกบินได้แต่นี่โบแมนพี่น้องตัวบักงหญ่เลยนกเอียงม,มงต้องเอามือเรียกหนะพอดีงามพอดีเป็นตะแพงพี่น้องนี่ตัวพอดีเรียงพี่น้องเอียงดำพี่น้องเอียงคอนจุกนะเขาคิดว่านุกเอียงมงโบแมน เห็นแมนบินมากินนี่โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าน่าจะเป็นลูกกบมันอะดิสามโตนี่ตัวนี้มันได้บัวร้ายนน่าจะเป็นลูกลูกหลานบ่ตัวนี้น้อยอ่ะมันก็บัวหูจงไว้ตัวหนึ่งเอาชองเดี๋ยวเอาก่อนเอาลงก่อนเดี๋ยวพี่น้องได้สองโตเอาตัวใหญ่มันตัวน้อยปะไว้พอดีคนบัวชิแล้วเขาเลี้ยงพอดีมันปากเกียง ต้นนี้แหละต้นถมพี่น้องแม่มันก็อยู่นห่าแหละกุกดูนะเนีน้องอันนี้เลยนี่เข่าทางนี้ยังบุปืนบอกพันได้พี่น้องไปเขาไปหานะไม้ต่อเลยเมื่อมันอื่นพอแล้วจึงเกลือมันผองมันขำหน่อยมึงซึ่งมันเอาหัวหันตัวนี้ก็ใหญ่อยรีบพี่น้องโผ bột bột ngài tăng chung mục dù bột rồi tôm chăm chèo, khắc cái xem nào nào

องกระตูดเขียเขียวๆนี่พี่น้องเขาบบเห็นเขาบบเห็นแต่เห็น

แขนเ่านนนี่ชุดอยูนี่นี่อู้ซับชูงโพดสามถอดเลย,อยพอดีอี่ัานอ้น่ไงเนียปกไหมยไกลๆกันพี่นอ้องมานมานมาน,มาน ได้โตดชั่มนี้ชั่มนี้จะคาโตูดไงตดในเงาชั่มนี้นนนนอเอาไปเผาเห็ดอันนั้นน้ำไม้ก,กินเป็นยังวะชุกน้ำไม้โอเคแหละบันนี้อั้ผมเอาแขนเขาเลยเฮ้ยผลงานมาอนิพี่น้อง เป็นหนุกเนาอ,ออกคนนี่หมานอยู่ประมาณสี่โมงเขาเดียวนี่มีกระโดดกระโดดในใหญ่เง,งาๆเลยที่หกโมงพี่น้องเอ,อ้ยงัวมันก็ะแนมหนาเลาเลี่ยน้ำไม้นี่เขาไปแล้วเขาก็ปอกๆแล้วกันเขาผัดเขาต้มหม้อนก็แซ่บพี่น้องแล้วก็เขาต้มแบบเอาเห็ดน,น้ำไม้มุกนะเห็ดน้ำไม้แซบ่บคือกัน ต้มกินกับแจ่วกะปิก็แซบพี่น้องกันถ้าแกงนี่ก็แซ่บคือกันแต่ว่ากินได้บโหราณเถื่อนเนาะมันคือพวกมุกแล้วก็ต้มมันจะกินได้หลายเถื่อนพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เช่นี้ด้อพี่น้องเดี๋ยวพ่อพ่อก็จะมาคลิปหน้าพี่น้องขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามแล้วคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจมันงนะขอบใจเนาะงทาทงหนุกเน้องบ๊ายบายเดี๋ยวไปหาง้อเขาเคอะเขาแหลงก่อนไปนี้